เ็นั่นแหละครับบอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับก็ทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็เข้มแข็งพี่เมฆทําดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเมื่อคืนจริงเยก่อ,อนเสียชีวิตเนี่ยก็ได้คุยกับ ภรรยาพี่เมฆนะฮะน้องเอ๋ก็จริงๆคุยกันมาเป็นสัปดาห์แล้วแหละนะฮะ,ะก็กังวลมากเหมือนกันเพราะว่ารอบล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็อาการก็ค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าเราก็เราก,เ,รากเราก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ก็คิดว่าก็คงเหมือนทุกครั้งที่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ด้วยอาการนู้นอาการนี้แต่จริงๆเที่ยวเนี้ยค่อนข้างหนักนะ เพราะว่าก็คุยอะเอตลอดว่าพี่เมฆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยความดันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอหเยอะนะอยู่ห้อง ICU ัต่นี้เมื่อคือนเนี่ยเมื่อตอนเย็นเนี่ยพี่หนุ่มก็ <c oughs> อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพไปทำงานเนาะแล้วก็ก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะ่ะคือนอนไม่หลับตั้งแต่วันตั้งแต่วันก่อนเมื่อคือนลว เมื่อคืนวานก็หลนอนไม่หลับจนมาเมื่อเมื่อวานก็ก็บอกแฟนพี่หนุ่มว่าให้โทรหาเอ๋หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่กล้าโทรไปหาเขาเยอะเพราะว่าก,กลัวเขาก็ยุ่งห่อยนะอยู่โรงพยาบาลพี่ก็รู้ว่าเขาคง,งยุ่งอะไรเงี้ยแล้อบอกว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าอยู่ห้องไอซียูไม่ดีเลยความดันลดอะไรเงี้ยก,ก็กังวลน,นะเขาขึ้นไปนอน แล้วบอกอ่ะแล้วเอ๋เอทำยังไงเขาบอกเขาจะอยู่เฝ้าถึงเที่ยงคืนเพราะคุณหมอก็ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลทุกคนต้องกลับบ้านในในในหอ ICU ไอซียูอะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเที่ยงคืนเลยพอเที่ยงคืนกว่าก็าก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 พี่ก็พยายามขึ้นไปนอนนะพี่ก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยพอเที่ยงคืนกว่าก,าก็ก็มีโทรศัพท์มาก็รู้แล้วแหละว,ว่า <c oughs> ต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่เ <te S 1> <c oughs> ที่ยง <c oughs> คืนกว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้อยากฟังนะแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องฟัง ก็คือพี่เมฆเขาก็บอกพี่เมฆไปแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่เขาบอกพี่เมฆเสียแล้วบอกครับจะให้ทำยังไงให้พี่ช่วยอะไรไหมตอนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวเอจัดการเดี๋ยวโรงพยาบาลก็อะไรเงี้ยเ็าถามเขาแต่ื่อคือแล้ววะเราเรื่องพิธีศพเนี่ยจะทาในรูปแบบไหนยังไงเอ๋ก็บอกว่าอยากทําเป็นแบบคนพุทธเพราะว่าเคยคุยกับพี่เมฆแล้วตอนที่ยังมีชีวิตพี่เมฆบอกว่าแล้วแต่เอ๋เลย อต่นี้เนี่ยเอกก็มองว่าถ้าทําแบบผลพุ้นเนี่ยคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนที่รักพี่เมฆผู้ร่วมงานเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมร่วมงานได้ได้ทันได้เยอะนะครับก็ก็เลยเลือกแบบนี้นะครับครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เลยก็เลยเนี่ยนะฮะช่วงที่พี่เมเที่งบาอนนความรู้สึกช่วงระยะเวลาไม่ค่อยดีก็รู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่าคือจริงจริงก่อนหน้านี้พอหายมา คือพี่เมฆเนี่ยเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เป็นปีๆมาแล้วคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีจนเราก็หาพยายามช่วยทุกวิถีทางตอนนี้เนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยก็เหมือนดีขึ้นมานะดีโรคที่เป็นอยู่ก็ดีตุ่มก็ไม่ขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ปั๊บหนึ่งก็เข้าโรงพยาบาลพี่ก็พี่ก็เอ้ยเป็นอะไรเขาบอกอ๋อเลือดเก็ดเลือดไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับก็เติมเลือดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขายังไม่ดีห่อเที่ยวนี้ก็เลย กังวลน,นิดหนึง่งช่วงก่อนหน้าเนี่ยก็จะก็จะกังวลน,นิดนึงเราก็จะทำคอนเสิร์ตให้เนาะวันที่26มีนาก็ยังคุยกับเพื่อนสนิทเลยบอกว่าไม่รู้จะไหวผ่านคอนเสิร์ตหรือเปล่าอัน <c oughs> <c oughs> นี้ผมคิดอยู่คนเดียวนะแต่ว่าก็คุยทีมที่ช่วยกันทำคอนเสิร์ตนี่ไม่ได้บอกเขากล <c oughs> ัวเขากังวล คุยกับใครฮะอู้คุยกับ,บ<ค><ย>พี่แมงนี่เป็นหลายสัปดาห์คือพี่ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงปกติพี่จะคุยผ่านเอ๋พเพราะว่าคุยแล้วเขาก็จะอยู่ข้างๆอ่ะส่งเสียงมานู่นนี่นั่นพี่แม่เขาก็เป็นคนเข้มแข็งจริงเขาจะไม่ไหวไม่ไหวแค่ไหนเขาก็จะไม่พูดหรอกมึงไม่ต้องมาเยี่ยมหรอกโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องมาบอยหนุ่มไม่ต้องมาะประมาณนี้เขาเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะรู้กันแหละว,ว่าโอเคเป็นห่วงนะแต่ว่า ไม่ได้จะพูดคุย <reveal, 2 ngày> กันทุกวันอะไรเงี says, ้ยสมัยท yes, ี says, ่เขายัง <BET> ด <beni S 2> ีกว่านี้เขาจะเล่นไลน์เราก็จะมีไลน์กุ๊บเพื่อนเราก็จะเห็นเขาส่งนู่นส่งนี่ส่งอะไรพอตอนหลังที่เขาป่วยมากๆเลยก็ไม่ไม่เห็นละก็จะถามผ่านผ่านเอ๋ว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อพี่เมฆเป็นอย่างนี้อย่างงู้นก็รายงานก็ก็ไม่ได้นึกว่าจะไปเร็วนึกว่าคงหนักแหละเหนื่อยแต่ว่าไม่นึกว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต อะไรเงี้ยนะครับหมายถึงว่าความผูกพันก็คือจริงๆพี่แม่เขาเป็นคนเป็นคนคเหมือนจะด,ดูผงผางพูดจาตรงไปตรงมานะจริงๆลึกๆเขาเป็นคนที่คือเหมือนแข็งนอกอ่อนในเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากแล้วก็ดูเหมือนจะแบบ เขาเรียกอะไรเป็นนักรบบางระจันนะเข้มแข็งจริงๆเขาก็มีความอ,าอ่อนไหวนะแล้วก็ใจดีนะเป็นคนเหมือนปากร้ายแต่ใจดีจะเป็นลักษณะนั้นนะภายนอกนะแต่ว่าถ้าเราเป็นเพื่อนที่สนิทกับเขาเราจะรู้นะว่าบางทีเขาพูดไปนะบางทีมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะพูดไปด้วยด้วยอารมณ์ขนาดนั้นแต่จริงๆลึกๆเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวที่น้อยใจ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออถ้าคนสนิทจะรู้ถ้าคนที่ไม่ค่อยสนิทก็จะมองไม่ออกหรอกนึกว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งมากจริงๆเขากังวลมากแหละพี่รู้เพราะว่าตั้งแต่ป่วยเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่อ่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับพี่ก็พี่ก็รู้แหละก็คือจริงๆอ่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องนี้แหละพี่ว่านะ แต่นี่ก็คงไม่ไหวจริงคคงสู้ไม่ไหวจริงเพราะจริงเขาเป็นคนที่สู้มากจริงเจ็บป่วยแบบเยอะๆขนาดนี้ห้าปีที่ผ่านมาในสภาพจิตใจก็แย่คือนอกจากป่วยทางร่างกายแล้วเนี่ยใจก็คงแย่ไปด้วยหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะมันเจ็บปวดด้วยแสบผิวร่างกายอะไรก็มันก็ไม่ได้อย่างใจคือคนเป็นนักกีฬาที่เขาจะเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาขยับขยื่นตลอดเวลา ออกกาลังกายตลอดเวลาเนะี่ยกลายเป็นคนที่เหมือนทําอะไรไม่ได้พี่ว่าเขาเขาเครียดมากด้วยนะครับี่หนุ่มย้อนกลับไปที่เราแนะนาให้เขาไปขอเข้ามาทำไม่ทำผมนนะตอนนี้คือเขาก็ไปอย่างหมดห่วสบายจัเยงเนยเพราะจริงจริงเรื่องของการขอข,อขามาการำก็เป็นสิ่งที่เราก็พยายามหาวิธีก็อย่างที่บอกกับพี่น้องนักข่าวทุกคนนะครับว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ ไม่เสียหลายอะไรนี่เราก็ทําในสิ่งที่ดีๆเนาะทำบุญไหว้พระขอพรก็เป็นอะไรที่เราก็อยากอยากทําแล้วก็ส่วนหนึ่งของการของการที่ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะฮะเรื่องของการหมดกรรมเนี่ยมันก็คือก <c oughs> ็มีมีมีเหตุการณ์นี้อยู่ด้วย <c oughs> วก็คือบางคนที่เขาหมดกรรมบางทีเขาก็หาย <c oughs> บางทีเขาก็ไปเลย, <c oughs> ยใช่มันก็จะมี <c oughs> <c oughs> คือคือพี่ไม่รู้หรอกเรื่องนี้คือเราเราเราก็ไม่มีความรู้พอที่จะตอบได้นะครับแต่ว่าก็เป็นวิธีทางที่เราก็ทําให้เขาดีที่สุดนะก่อนที่ก่อนที่ตอนที่พี่แม่ป่วยหนักๆเนี่ยพี่ก็โทรหาแกนะจางไปสารเนขะาบอกว่าเขาต้องต้องไปปล่อยปลาหรือไปทําบุญเพิ่มลองดูแต่ว่าให้ให้ญาติพี่น้องอะไรไปก็ได้ช่วยเขานะเขาอาจจะหมดกรรมจริง,รงๆหรือว่าคือ คือถ้าเป็นคนที่เชื่อเรื่องเรื่องนี้ยมันก็จะมีะกรรมหลายภพชาตินะมันไม่ได้มีภพชาติเดียวตอนนี้มันก็มันก็มีส่วนที่เขาเขาเขาอาจจะหมดกรรมแล้วเนาะแล้วก็แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ่ะแล้วก็ไปไปสบายไปในที่ใหม่ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะครับพวกเราที่เหลือก็เดี๋ยวทำบุญเยอะๆทำให้เขาอย่างบางทีเขาไป้ไปา ก็บอกเขาว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะพี่เมฆทาดีที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับคือคือพี่ก็รู้ว่าว่าเขาเป็นคนที่จะไม่ใช่คนที่ชอบดราม่าให้คนมานั่งเศร้าเสียใจอะไรเขาเยอะๆนะเราก็เราก็พยายามที่จะตั้งสติไม่ฟุ้มไฟล์แล้วก็จะไม่แบบพูดอะไรให้ให้ทุกคนรู้สึกเสียใจรู้สึกแย่มากขึ้นนะทุกคนก็เสียใจมากแล้วก็พยายามตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิต ทำหน้าที่ของเราต่อให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็คือจริงๆในเรื่องนี้เราก็มีความคิดอยู่บ้างละเพราะตั้งแต่เขาป่วยมาเนี่ยก็ก็มีความคิดอยู่ลึกๆแหละวว่าเออจะไหวหรือเปล่านะบางทีอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ได้ว่ามันทําใจไม่ได้นะมันไม่ได้กระทันหันก็มีมีเขาเรียกอะไรมีก็เผื่อใจไว้เผื่อใจไว้ตลอดเพราะว่า เขาก็ป่วยรุนแรงนะครับยี่สิบหกมีนานี้นะฮะจริงเรามีคอนเสิร์ตท,ที่เราจะทำให้พี่เมฆตั้งแต่19 <29. S 1> ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละ <c oughs> เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ <c oughs> แล้วก็มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็จะทำคอนเสิร์ตเพื่อที่จะหาไรายได้ช่วยเหลือนะครับ ทางครอบครัวของพี่เมฆด้วยแล้วก็ตัวเขาด้วยแต่วันนี้พอเขามาเสียชีวิตก่อนที่จะถึงวันที่26มีนาเนี่ย,ยก็คุยกับทีมงานว่ายังไงอคอนเสิร์ตของเราเนี่ยนะฮะก็ยังจะยังคงจะมีต่อไปเพราะว่าแน่นอนว่าถึงพี่เมฆไม่อยู่แต่ว่าครอบครัวก็ยังอยู่นะครับแล้วก็พี่เชื่อเหลือเกินว่ารายได้ทั้งหมดที่เราจะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเ ที่นามาช่วยครอบครัวพี่เมฆเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็พี่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆหรือคนที่รักพี่เมฆแฟนคลับต่างๆเนี่ยก็รอคอนเสิร์ตนี้รอที่จะมาช่วยนะครับก็คุยกับทีมงานว่าเดี๋ยวเราเราจะเดินหน้าต่อนะครับอันนี้เดี๋ยวแนะนําหน่อยนี่นีพี่เชงนะฮะ<ต>พี่เชงมาสเตอร์พลพี่เชงเ่ยเป็นคนดูแลทั้งหมดในเรื่องของการจัดงานนะพี่เบนนะครับพี่เบนก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลยในการช่วยเหลือ พวกเราในการจัดงานนี้ขึ้นมานี่ก็พี่โรจน์แนะนําไม่รู้จักก็พวกเราก็ช่วยกันแบบอย่างเงี้ยคือก็เป็นเพื่อนเป็นคนที่รักพี่เมฆแล้วก็มาร่วมมือกันที่เหลือก็เป็นศิลปินอีกมากมายพี่ว่ามากกว่า 40, 40ชีวิตชีวิตนะฮะที่พอบอกข่าวกันไปทุกคนก็ผมมาผมช่วยมาช่วยกันคนละ <laughs> สองเพลงสาเพลง <ừ. S 1> นะครับเราก็พยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ที่ต้องขอบคุณมากมส่วนหนึ่งก็คือโรงเบียร เยอรมันตะวันแดงนะครับทีเ่เรียบด่วนเอกมยัยรามินทราเพราะว่าน่ารักมากช่วยพวกเราเต็มที่เลยในการที่จะให้ให้สถานทีนะ่ให้ใช้สถานที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของการเก็บค่าเข้าให้นะเก็บค่าเข้าเงินทั้งหมดก็จะเอาไปมอบให้ครอบครัวพี่เมฆหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยพวกพี่ทุกคนก็จะเป็นคนดูแล ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นต่างๆเรื่องของการทําอีเวนต์เนี่ยนะครับก็ยังจัดขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ26มีนาคมตั้งแต่6โมงถึงตี 1, <ม>1ที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเรียบด่วนเอกมัยรามินทรานะครับชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยเพื่อนมีไว้ทำไมไ <laughs> ทีแรก <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็ก็จะเป็นการเป็นคอนเสิร์ตเพื่อลำลึกละแต่พี่ดุมมองว่าคอนเสิร์ตอะเราก็จะ ไม่ทำให้ไปในทางดราม่าหรือว่าเศร้าโศกมากเพราะว่าก็พี่เมฆก็เท่าที่พี่รู้จักเขาเขาไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งเสียใจอำลาอะไรเขาขนาดนั้นนะก็คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะเราที่เหลืออยู่ก็ทําหน้าที่ดีที่สุดทุกคนมาในวันนี้ก็มาเพื่อราลึกถึงเขาในงานคอนเสิร์ตนี้แล้วก็คอนเสิร์ตก็ยังสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนแล้วก็เงินรายได้ทั้งหมดก็นําไปช่วยครอบครัว เห็นไหมถ้าเมื่อกี้เข้าไปอ่ะพอเราเจอลูกๆเขานะพี่ก็สะเทือนใจที่สุดในเรื่องเนี้ยเพราะว่าเพราะเราก็มีลูกอก,อก็บอกให้เข้มแข็งอบอกให้เข้มแข็งบอกใหเ้เราก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะครับตอนนี้เอ๋ก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวละซึ่งซึ่งจริงก็ซ้อมเป็นหัวหน้าครอบครัวมาห้าปีแล้วนะ เพราะว่าตลอดเวลาที่พี่เมฆป่วยนายเอกเขาก็เหมือนดูแลทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่คล่องเก่งมากนะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วเราก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กําลังใจเขามากๆเพราะว่าเขาทําหน้าที่ภรรยาได้สมบูรณ์แบบนะครับทุกคนก็คงรู้แหละเนี่ดูแลคนป่วยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเราก็ไม่รู้จะทํำยังไงก็พยายามช่วยให้ได้มากที่สุดพี่หนุ่มก็พี่หนุ่มก็ อตอนนี้ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆก็ก็จะแนะนํามาบอกว่าเออเอามาเดี๋ยวเผื่อทําอะไรได้ทําเป็นธุรกิจให้ครอบครัวเขาได้ดูแลจะได้มีไรายได้ในการดูแลลูกดูแลครอบครัวต่อไปนะครับรวมทั้งอาจจะมีหนี้สินจากการที่ดูแลรักษาพี่เมฆตลอดมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องลุย เรเพิ่มเพื่อ,น,อน,นักแสดงศิลปินทุกคนก็ช่วยกันซัพพอร์ตถึงวันนี้อตอนนี้เรามีศิลปินนักร้องเกือบเกือบ50คนแล้วนะฮะแล้วก็พอข่าววันนี้ที่เมฆเสียชีวิตไปเนี่ยก็มีอีกหลายท่านที่ติดต่อมาที่อยากจะมาร่วมช่วยกันแต่ทั้งหมดการร่วมช่วยกันเนี่ย เราก็ลํำลึกถึงเมฆนะครับแล้วเราก็เห็นความสำคัญของคนอยู่ที่ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปนะครับคนอยู่ก็ต้องการกำลังใจที่ดีจากเพื่อนๆของเมฆซึ่งเราคิดว่าเพื่อนของเมฆทุกคนก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเมฆที่คอยจะช่วยเหลือตัวภรรยาและตัวลูกๆต่อไปนะครับ เอาจริงพี่หนุมไม่ทราบะะพี่หนุ่มไม่ทราบเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพี่ก็ไม่เคยถามหรอกแต่ว่ารู้ว่ามีเยอะแล้วก็แล้วก็แน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลก็มีค่าใช้จ่ายมีลูกทั้งสามคนเนาะค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตค่าเทอมค่าอะไรต่ออะไรกิจกรรมต่างๆมากมายมันมันเยอะอ่ะวิรู้แหละคือถ้าคน คนที่มีครอบครัวที่มีลูกเนี่ยก็จะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะครับในพี่พี่กออ็ไม่เคยถามนะว่ากี่บาทเท่าไหรแ่แต่พี่เมฆเขาพูดบ่อยถ้าคนติดตามในโซเชียลของเขาอ่ะเขาก็จะพูดบ่อยก็นะเ,เยอะแหละไม่น้อยนะหลักล้านนะครับก็ช่วยกันจริงจริงจริงๆไม่ได้จะมาเรียอะไรหรืออะไรนะเพราะว่าเราก็เราก็ทำตามกำลัง ที่ตัวเราทําได้นะครับหมายถึงหมายถึงแฟนคลับหรือว่า f อะไรอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ทำตามกำลังครับใครว่างก็ามานะมาช่วยกันอันนี้ก็ก็ศิลปินก็ก็เยอะมากเอ่ยชื่อถ้าไม่หมดก็ต้องขอบคุณศิลปินบางท่านได้ข่าววันนี้ก็โทรมาว่าอุ้ยพี่ จะจัดอยู่หรือเปล่าพี่เมฆเสียแล้วอะไรเงี้ยบอกจัดครับจัดจัดเหมือนเดิมนะเขบอกอุ้ยดีเลยดีเลยยิ่งต้องจัดนะเพราะว่าเพราะว่าอยากช่วยครอบครัวเขาอืมก็ก็นั่นแหละครับบอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับก็ทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็เข้มแข็งนะครับผมเห็น เมื่อกี้พี่หนุ่มเห็นลูกๆเห็นภรรยาพี่เมฆแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะเพราะว่าเขาเข้มแข็งนะทั้งหมดเลยเข้มแข็งมากแล้วก็เขาก็จะทําหน้าที่ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดแทนพี่เมฆนะพี่เมฆทําดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ